Arin&Alan Kids ที วี จ้า ตอนนี้เราจะมาดูสัตว์น้ำกันจ้า
ที่นี่เลยค่ะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอนั่นเองนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ตามน้องอลินไปเลยค่ะ
ถึงน้องไป
ไปกัน
จ่ายตัวด้วย
กันเถอะ บอมบอนดูที่มีกระหลามด้วย
ไหนคะ
นู่นจ้า ตามมาเลยค่ะ นี่กันเลย
มาถึงแล้วเราก็เข้าไปซื้อบัตรกันเลยค่ะ ที่นี่ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีเข้าฟรีด้วยนะคะ
ซื้อบัตรกันจ้าเราต้องไปจอมกันเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอนะคะ จะเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าที่ตั้งอยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ โดยภายในเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่จัดแสดงทั้งหมด สามพันหกร้อย ตารางเมตรเลยค่ะ ภายในอาคารเราก็จะจัดแสดงนิทรรศการต่างๆนะคะ จัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำที่หลากหลายตามระบบนิเวศนะคะ แหล่งน้ำทั้งน้ำจืด น้ำกร่อยและทะเลเลยค่ะ และเมื่อเราเดินเข้าไปในนั้นนะคะ เราก็จะได้สัมผัสกับมหัศจรรย์ของโลกใต้น้ำนะคะ ทั้งความงดงามของสัตว์น้ำที่หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำจืด น้ำเค็มในมิติ ที่จะอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอนะคะ บอกเลยว่าครบถ้วนเลยค่ะ และสำหรับที่นี่นะคะ ก็สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเลค่ะ ธรรมชาติวิทยาและสิ่งแวดล้อมสำหรับเด็กและเยาวชนค่ะ ซึ่งภายในเนี่ยก็จะมีสื่อบรรยายต่างๆ เพื่อให้ความรู้ควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเพลิดเพลินไปด้วยสาระความรู้ผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัยเลยค่ะ โดยจะมีการเชื่อมโยงความรู้และประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันด้วยนะคะ ดูสิ อุ๊ย ปลาสวยมากเลย มีหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ และภายในนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นพื้นที่ หก โซนด้วยกันค่ะ ได้แก่โซนอัศจรรย์โลกสีคราม โซนขุนเขาสู่สายน้ำ โซนสีสันแห่งท้องทะเล โซนเปิดโลกใต้ทะเล โซนพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ และโซนกิจกรรมปฏิบัติการค่ะ เข้ามาที่นี่บอกเลยว่าเพลินมากๆเลยค่ะ มีสัตว์หลากหลายชนิด เป็นสัตว์น้ำให้เราได้ชมกันนะคะ เดินไปเดินมาเผลอแป๊บเดียวก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะเพื่อนๆ เวลาผ่านไปไวมากๆเลยนะคะ เด็กๆก็ตื่นตาตื่นใจกันทุกตู้เลยค่ะ ที่เห็นน้องปลาแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนค่ะ และดูน้องปลาตัวนี้สิคะเพื่อนๆ หน้าตาแปลกมากๆเลยค่ะ ส่วนภายในนะคะก็จะมีเป็นจอขนาดใหญ่ที่ฉายวิดีทัศน์เกี่ยวกับสัตว์โลกใต้ทะเลให้ชมค่ะ อ่า โซนนี้นะคะก็จะมีเป็นแว่นขยายที่ติดอยู่กับตู้นะคะ ซึ่งเราสามารถเลื่อนเพื่อมองปะการังหรือพืชน้ำได้นะคะ จะเห็นเซลล์แบบชัดเจนเลยค่ะ ดูสิอันนี้ก็ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยค่ะ ว้าว อันนี้ปลาฉลาม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นน้องปลากระเบนนะคะเพื่อนๆ น้องอลันตื่นเต้นมากๆเลย เพิ่งเคยเห็นปลากระเบนเป็นครั้งแรกค่ะ และที่นี่ก็ถือเป็นที่เที่ยวที่เหมาะที่จะไปกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็น่าจะถูกใจกันอย่างมากเลย ยกให้เป็นอีกหนึ่งอควาเรียมที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ เพราะที่นี่นะคะมีทั้งตู้ปลาขนาดใหญ่และอุโมงค์ปลาเลยค่ะ และนี่เลยค่ะ โซนนี้ก็เป็นอุโมงค์ปลานั่นเองค่ะ ว้าว เด็กๆตื่นเต้นกันมากเลยค่ะ เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ได้เดินลอดอุโมงค์ปลานะคะ อุ้ย พี่ปลาฉลามหรือเปล่าคะเนี่ย อ่า พอออกมาโซนข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นแบบ อ่า สัตว์น้ำนะคะ หรือว่าปะการังที่มีการสตาร์ฟไว้เพื่อให้ความรู้นะคะ มีหลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเต่า พวกปลาต่างๆ พืชน้ำ ปะการังต่างๆนะคะ ที่เขาทำการสตาร์ฟเอาไว้อะค่ะ และเด็กๆก็สามารถลองจับและลองสัมผัสของจริงๆได้เลยนะคะ
ตัวติดตามมันว่ามีมีเต่าแต่ตา แต่ตามไว้หมดเลยค่ะ
ไปไปดูต่อ ไปดูนั้นต่อดู อ่ะ
ปลาดาวนะ
ที่อยู่ในตู้นี้ก็คือปลาดาวค่ะ
หนึ่งสองสาม
ที่ไหนจ๊ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นกุ้งมังกรค่ะ
ว้าวจุนตัวใหญ่มากเลย
นี่เนี่ยที่ว่าของแม่เนี่ยที่เราเนี่ย
นี่เรานี่นะ
อะไรนะครับหอยเม่นเหรอ
นี่เรานี่นะ
ตัวนี้ก็จะเป็นปลาดาวนะคะ ซึ่งเด็กๆก็เพิ่งเห็นกันเป็นครั้งแรกเลยค่ะเพื่อนๆ
ที่ของนี่อ่ะ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเต่าทะเลนั่นเองค่ะ
ว้าว
ตัวใหญ่มากๆเลยแบกว่ายอยู่ในน้ำนะคะ
เรากระกระเต่ากระหนู เต่าตัวใหญ่มากเลยครับ
เต่าเลยบ้านเออจับ ตะวันรอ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  ตับเรือครับบ๊ายบาย
และสำหรับทริปนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นทริปที่ถูกใจเด็กๆมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่จะมาเที่ยวทะเลที่ประจวบนะคะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ
ฮัลโหลจนจับ บ๊ายบาย